สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเม่นปุญญพัฒน์อีกแล้วนะครับว่ามีหมองกล้องเลยวะแล้ววันนี้เราจะมาแกะกล่องว่าแต่กล่องอยู่ไหนวะ เดี๋ยว อยู่นี่ดีกว่าเพิ่งฉีกอันนี้มานี่ครับคุณผู้ชม นี่วันนี้เราจะมาแกะกล่องนะครับสำหรับ ของรางวัลนะครับที่ผมเพิ่งได้มาจาก McDonald's นะครับต้องขอบคุณทาง McDonald's ด้วยนะครับที่ ได้เกียรติให้ผมได้มาแกะนะครับก็คือได้รางวัลนะครับกับเขาด้วยนะครับเปิดให้ดูนี่ อันนี้แหละกิจกรรมที่เราได้ร่วมนะครับแล้วก็ได้รางวัลมานะครับเดี๋ยวมาได้แกะกล่องกันแล้วว่าข้างในจะมีอะไร เดี๋ยวไปดูกัน มาละ เอาด้านไหนอ่ะ ได้จะด้านนี้แหละ เดี๋ยวนะ หาที่เปิดก่อน หาที่เปิดมันก่อนนะได้ละได้ที่เปิดละ นี่คือวิธีการเปิดอย่างเกรียนครับนี่ ปึ๊บอย่างนี้เลย <laughs> เปิดอย่างเกรียนไม่ถนอมของกันเลยทีเดียวครับมาแล้ว เปิดดูครับ นี่คือวิธีการเปิดแบบเกรียนๆนะฮะ นี่มาแล้วมันโอ้โห มันใส่มากี่ชั้นวะเนี่ยชั้นเดียวแหละ แกะกันแบบไม่ถนอมของกันเลยทีเดียวครับเขาส่งอะไรมาให้บ้างเนี่ย นี่ครับนี่ เปิดออกมา ส่งบิลมาให้เฉยเลยครับบริษัทแม็กไทยมูลค่า 2,000 บาทอ๋อ แสดงว่าใบภาษีอันนี้ออกไปก่อนอันนี้ออกไปก่อนข้างนอกก่อน และรางวัลอยู่ในนี้ครับท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวนะทำไมมันออกยากจัง นี่ไงเอาออกมา นี่ครับผมว่าสาวก NewJeans น่ะ ชอบแน่นอนนี่ครับท่านผู้ชม ผมว่าสาวก NewJeans น่ะชอบแต่ไม่ได้ติ่ง NewJeans นะแต่อยู่ดีๆผมก็ได้รางวัลเฉยเลยยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่คือของที่ผมได้นะครับนี่คือ McDonald's X NewJeans Special Gift นะฮะเดี๋ยวนะดูเลนส์กล้องกัน นี่ มันมาแล้วของสิ่งนี้ครับ ของสิ่งนี้ เปิดด้านไหนวะเนี่ย จะไม่เปิดด้านไหนนอกจากว่าไอ้มีจะต้องใช้มือแกะนี่แหละ เพราะนี่ไงมีที่เปิดละเจอที่เปิดละ มันติดสกอตม้วนเทปไว้นะฮะ ติดม้วนเทปไว้นะฮะอันนี้ นี่เปิด เดี๋ยวนะยุบ <laughs> แกะอย่างเกรียนครับดู ข้างในจะมีอะไรดูกัน <laughs> แกะออกยากสมกับการรอคอยจริงๆครับ นี่ปุ๊บ จะออกยากนิดนึงไม่เคยแกะกล่องจดหมายที่ใหญ่สักขนาดนี้นะ นี่ครับ โอ้โห มันเป็นแบบอุ้ยของก็ใหญ่อยู่นะกล่องก็ใหญ่อยู่นะยังไม่ได้ถอดอันนี้ออกเลยยังไม่ได้ถอดโฟมออก อันนี้ออกมาอันนี้ออกมา นี่และนี่ก็คือของรางวัลที่ผมได้นะครับก็คือ McDonald's X NewJeans นะ Special Gift นะครับในนี้ก็จะมีของ 4-5 อย่างนี่แหละผมจำไม่ได้ละเวลาถอดก็จะถอดอันนี้ ผมว่าสาวก NewJeans น่าจะชอบนะครับ โอ้โห มีแม้กระทั่ง มีโปสเตอร์ด้วยนะครับเอาให้โปสเตอร์มาด้วยนะครับ1อัน1ชุดเลยนี่หว่าให้โปสเตอร์มา1ชุดเหมือนแบบโปสเตอร์กล่องจดหมายเนาะส่งจดหมายเนี่ย ให้มันเลยนะครับสาวก NewJeans น่าจะถูกใจนะครับ แล้วก็ชุดที่2นะครับโปสเตอร์ชุดที่2นะครับมันมีโปสเตอร์ไม่รู้กี่ชุดนะครับ แล้วก็มีเดี๋ยวนะ อันนี้เขาเรียกว่าสติกเกอร์นะครับชุดสติกเกอร์ของ NewJeans นะฮะอันนี้ชุดสติกเกอร์ของ NewJeans นะฮะ นี่อีกไหมยังมีสกอตเทปนะครับสกอตเทปนะครับแมคโดนัลล์มาให้อีกนะครับนี่สกอตเทปของแมคโดนัลล์เวลาเขาก็ติดไอ้นี่ใช่ไหมติดกล่องติดอะไรเงี้ยเนาะเนี่ย ให้มา2ม้วนเลยนะครับแล้วก็พวงกุญแจเฟรนช์ฟรายมาให้อีกหนึ่ง พวงนะฮะหนึ่งพวง หนึ่งพวง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ Welcome to Chicken World นะครับ โปสการ์ดขอบคุณนะครับน่าจะเป็นโปสการ์ดขอบคุณข้างในไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะมีของแค่นี้ ในมูลค่า 2,000 บาทนะครับ แต่ข้างในเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวมีข้างในอีกไหมเดี๋ยวจะมีอะไรนี่แหละตรงนี้ไหม โอเคไม่มีอะไรแล้วนะครับสรุปทั้งหมดเนี่ยจะได้ของอยู่6อย่างนะฮะแล้วก็อันสุดท้ายที่ผมให้ดูเมื่อกี้มันคือ นี่คือขอบคุณนะครับ Welcome to Chicken World นะครับ Welcome to โลกแห่งไก่นี่แหละนะอันนี้ก็จะเป็นสกอตเทปอันนี้คือสติกเกอร์นี่ สติกเกอร์นี่สามารถติดตรงไหนก็ได้นะฮะติดตามบ้านหรือติดตามจุดต่างๆก็ได้นะฮะ ให้มาชุดหนึ่งเลยนะครับ member ของวง NewJeans นะฮะผมว่าสาวก NewJeans น่าจะถูกใจนะครับ เนี่ย เพราะว่าสาวก NewJeans น่าจะถูกใจนะครับ คนชอบติ่งวงเกาหลีเนาะแล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คือ เดี๋ยว อ๋อเป็นโปสเตอร์รูปนะฮะรูปขนาดที่ member ของวงกินไก่อยู่นะฮะ ถือเบอร์เกอร์อ่ะครูไพถือเบอร์เกอร์นะฮะเรียกกับเหมือนคนไทยเลยเนาะแต่ว่าสวยดีนะ ข้างหลังไม่มีอะไรข้างหลังมีแค่นี้เฉย แต่เวลาเปิดออกมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยดูครับ เปิดออกมาออกมาชุดนี้เลยครับโอ้สุดยอดว่ะมีแต่คนสวยๆนั้นกินข้าวเบอร์เกอร์กันเลยทีเดียวนะฮะ จะใส่ซองก่อน เนี่ย ใส่ซองก่อน ไม่มีกลุ่มเทคไหมเนี่ย <laughs> นะฮะอันนี้นะฮะก็จะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวใส่ซองดีๆดีกว่าใส่ซองดีๆดีกว่านะ แล้วก็ของชิ้นสุดท้ายนะฮะก็คือโปสเตอร์นะครับ โปสเตอร์ภาพนะครับของวงนะฮะ กล่องกำลังดีนะฮะกล่องกำลังโอเคเลยนะครับกับมูลค่า 2,000 บาทนะฮะ อันนี้เขาไว้นี่ใช่ไหมเมื่อกี้ ไม่ไว้นี่เขาไว้นี่อันนี้สุดท้ายจำได้อันนี้ว่าสุดท้ายนี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์นะครับโปสเตอร์รูปสุ่มมานะครับในหนึ่งชุดนะครับในหนึ่งชุดก็จะมีรูปอะไรบ้างดูก่อน เป็นรูปวงรวมเลยนะฮะอันนี้ มี member โอ้โห โอ้โหได้ลายเซ็นด้วยอันนี้ใครเนี่ย โอ้โหได้ลายเซ็นด้วยอันนี้ไม่รู้ว่าใครนะอันนี้ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะฮะในวง NewJeans นะฮะ นี่ก็อีกดิโอ้โหได้ลายเซ็นอีกแล้วครับได้ลายเซ็น2อันเลย น่าจะได้ครบทุกคนน่ะนี่ก็ได้อีกเนี่ยนี่ได้ทั้งวงในวง NewJeans มี5คนเพลงกำลังดังเลย Ditto อ่ะแล้วก็มีเพลงหลังมา Super Shy Super Shy นี่แหละล่าสุดนะฮะถ้าที่ผมได้ฟังนะฮะ นี่ครับครบวงกันเลยครับนี่ครบวงครับ ครบเลย5คนมีโปสเตอร์6ใบนะฮะ สามารถส่งต่อกันได้ด้วยนะครับรูปพร้อมลายเซ็นเลยนะครับ ว่าผมว่าสองวง NewJeans ได้กันทุกคนนะคนที่เป็นผู้โชคดีนะครับได้กันทุกคนอย่างแน่นอนนะฮะ ในชุดในราคา 2,000 บาทนะครับต้องขอบคุณทางแมคโดนัลล์นะครับที่ ได้มีโอกาสได้รับเราได้รับรางวัลนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับนี้นะฮะ 2,000 บาทนะครับในชุดนี้นะครับ ก็จะส่งเนี่ยถามว่าส่งนานไหมก็ส่งประมาณ10 วันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็นับเป็น 7-10 วันทำการน่ะแต่ผมนับจากตอนที่พ่อผมส่งที่อยู่ให้แล้วเนี่ย ต้องมีการจ่ายบางอย่างอีกก็จะใช้เวลาประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วก็กว่าจะทำเรื่องกว่าจะอะไรก็พอดีนะครับนี่คือทั้งหมดของกล่องใบนี้นะครับ2,000 บาทนะฮะ กล่องนี้ครับ 2,000 บาทนะครับนี่ เวลาเก็บก็จึ๊บนี่สวยงามมากครับทุกคนนี่แหละคือแกะพัสดุในครั้งนี้เนี่ยแปลกๆหน่อยรอบนี้คนดวงดีก็ได้รางวัลโดยบังเอิญนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ยังไงก็ตามแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยก่อนจะไปเดี๋ยวขออนุญาตเซลฟี่ก่อนมา ก่อนจะไปก็มาเซลฟี่กันหน่อยแล้วนะทีนึง อุ้ยเดี๋ยวกลับกล้องต่อนี้เอากล้องหน่อยเอากล้องหน่อยไปคลิปจะยาวเร็ว เร็วเดี๋ยวคลิปมันยาว นี่ ในที่สุดผมก็ได้แกะสักทีนะครับหลังจากที่ของมาถึงนานแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่งได้มีเวลาแกะนะครับวันนี้นะเพิ่งได้มีเวลาแกะนะ เดี๋ยวนะโอเคได้มุมละ เดี๋ยวนะ มันอยู่ด้านไหนวะอยู่ไหนวะ โอ้ยอยู่ด้านไหนวะ ชูสอดผิดด้าน ต้องเป็นด้านนี้สิ ใส่สอดผิดด้านด้านเพื่อนมันต้องอยู่ด้านนี้นี่โอเค โอเคบ๊ายบายครับนี่คือแกะของของเราวันนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ